ฟ้าวเฮ็ดให้น้ำท่วมบ้านแม่มันน้ำท่วม
หน้าปี
อันเฮ็ดนาเซียงเหมี่ยง
อืม
บ่ต้องดำซุมื้อนี่เฮ็ดเป็นบ่นี่หัดเฮ็ดนี่
เฮ็ดจังได
อันเฮาไปลกมาบ่ต้องไปตีบัวบัวนี่โยนไปเลย
โยนไปเลยบ่เอ้า
ว่า
อ่ะ
ว่าว่า
เอา
เออโยน
เอาบ่ล่มบ่แม่
คือง่ายแท้บาด
บ่
เฮ้ยวิธีการ
บ่ต้องไปดำให้มันปวดเอว
มาแม่เบ็ดเบ็ดมาเบิ่ง
คือดีแท้แม่
มาแม่ลามาเฮ็ดแม่ลูกมามามาแม่สิสอน
โอ้
เนี่ย
โยนไว้ซื่อนี่บ่แม่
โยนไว้ลาเอ้ยยามมัน
ครับ
เฮ็ดเป็นบ่นี่
แตกออกกอทอกระต้าน
อ่า
เออ
เออเนี่ยโยนไปเลย
อย่ามาล่ะอย่ามาอย่ามา
เออ ว่ะว่ะเฮ็ดนาเซียงเหมี่ยงพะนั่นล่ะ
เอาเบิ่งเด้อสิลองเบิ่งเด้อ
อืม
เอาโยนเบิ่ง
เอาลองมึงดูแบงตรงนี้ล่ะโอ้ยมือแปดขี้ตมซะละเนาะ
โอ้ย เห็นว่าก็ได้เนาะกินข้าวเป็นอยู่แม่
<laughs> จักแล้ว มึงเสียคนอ่ะอืมเอาโยนไปแบง
โยนไปเบิ่ง โอ้
เอา
ออกเนี่ยเหรอแบงออกเนี่ยมันไปหลายพูด
เอาตี
เออแบงออกไหม่ล่ะอืมจังสีแบงออกไม่ค่ำน่ะแบงออกจังเสียนี่
อย่ามาอีก
เนี่ย
อย่ามาพี่
เอาโยนไปโยนไปนั่น
เฮ็ดเป็นบ่นี่
โอ้ยโยนไปซื่อ
โยน เออ
เอาเบิ่งเด้อ
แต่ว่ามันมันมันสิเกิดอยู่
แบงออก
เอา
บ่
โอ้ยขี้ตมแปดมือละเนาะ
วิธีการใหม่เด้วิธีการแบบใหม่เด้เอา
<laughs> ก็โยน
หมอนี่จะได้โยนเข้าปากซั่น
<laughs> โยนดีๆแม่
โอ้หัดเฮ็ดหัดเฮ็ดนี่ล่ะเพิ่นว่าซัวสิได้กินข้าวกินน้ำลูกหลา
แม่
โอ้ติ
มันโยนเข้าป่าแม่บ่หันแม่จะได้อั่นไว้พุ่นแม่ทวนพุ่นแม่เขาพุ่นแม่
โอ้
ขี้แม่ให้หน้าแม่
ตัวลูกหลานี่ล่ะเฮ็ดจังซี่ล่ะ
เฮ้ย
บ้านนี่มันยามมันตั้งโตขึ้นบ่ล่ะเออแตกขึ้นขอทอกระต้าน
เอาเบิ่งเด้อบัดนี้ มาพี่แม่มาเบิ่งเด้อบัดนี้มาเบิ่ง
ว่า
โยนเบิ่งกันน่ะหมอลำชินกร
อายุมึงดูหมอลำชินกรโอ้ยแกมันสิห่วงเขาไงอมต้นห่วงเขา
มันคือยังคือเปตองเด้ <laughs>
ทอ เออ
โอ้
ว่า
เออ
อือโยนบานเปตองเลยวะ
เป็นไดฮะนี่แม่
นี่
พอดีบ่นี่
นี่เออเนี่ยพอดีลูกอาอา
ป๊า ดตั้งแต่เกิดมานี่เอา
นี่เบิ่งเอาโลด
<laughs> เบิ่งเด้อครับโยนบานเปตอง <laughs>
เกิดเกิดมาจะว่าเฒ่าไหม
อยาก
โอ้
นี่แม่เขาก็หูจักวิธีการเฮ็ดนาแบบนี้ไหมแบบไหนก็แม่ว่า
ตายป๋าบ่ลูก เออนี่ หน้าโยน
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 อ่าหน้า
โอ
ป๊า
โยนธ
้
ด
รรมดาเขาเจ้าสิพอใส่ถาด
โอ้โอ้โอ้มาสั่งมาเถอะ
อันนี้แม่บ่ได้มีเงินซื้อถาดแม่ลาแม่ก็เลย
เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อ้าวเดี๋ยว
เอาใส่ตะกร้าไว้ให้หน้าไว้แม่ก็เอามาโยน
พี่น้อง
บู๊ย
นั่น
พุ่น
อืม
มันสิติดติบ่ล่ะแม่
ติดออมซ่อนติด
ไว้มาสั่งมาเถอะ
ถ้ามาเบิ้งนะหันจังน้อยมาทายถ้ำเด้อล่ะเอ้ยว่าอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยมายามแม่ไม่เด้อ
โอ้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 มาสั่งว่าแท
พอ้ทอกระตาเนี่ยสิบอกให้นี่
เออ
อันนั้นมันต้นหยังหั่นแม่นั่นโยนไว้คือกันบ่ล่ะต้นนั้นน่ะ
เขาค่ายแม่ลาน่ะแม่เอาไปกินก็ตำหุ้งแม่ลา
เอ้ ว่ามันโยนไว้คือกัน
เออบ่บ่บ่
ข่าวเขานั่นคนนั่นติดตามแม่เนี่ยแตกวุ่นวุ่นอยู่เขาว่าล่ำดีหลาย
วางสั่นบ่ครับ โอ้
เขาว่าโอ้ยแม่ยูนั่งคือสิมีอั่นเฮียนเป็นปราสาทราชวังเนาะพะนะ
ย โอ้โอ้ยล่ะเอ้ยข้ามเอ้ยนี่ล่ะชีวิตแม่ก็ได้
โอ้
เออเขาว่าคือสิรวยกว่าหมู่ในไทบ้านไทเมืองพะนะว่า
โอ้ยรวย
ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งซะเด้คือว่าจั่งซั่นว่าเป็นจังไดวิถีชีวิต
<laughs> อืม
อันแท้ๆของแม่นวลนางซะเด้บัดนี้นี่เออ
นี่ล่ะ
บัดนี้หมอลำชินกรเขาว่าโอ้ยหมอลำชินกรคือสิมีเงินสามสิบ สี่สิบล้านเนาะแม่พะนะว่า
อ่อนซ้อนเนาะอืม
แม่กันซัวเฮาไปยืมเงินคนเขาคือสิหัวขวัญเนาะซั่นดอก
อืม
เขาคือสิด่าเฮาเนาะ
แม่น
ว่าเฮาอั่นมีเงินหลายแหม
ทำท่าถูกเขาว่า
ทำท่าถูก
นี่ล่ะชีวิตแม่นวลนางนี่ล่ะชีวิตที่แท้จริงอาย้อนลงย้อนมองได้บ่มีเขาย้อนไปนี่ล่ะเฮ็ดหน้าย้อน
เฮ็ดปีจักเที่ยนี่แม่
โอ้ยมาเบิ่งเขาเด้อบัดเนาะ
อันปีละสองเที่ยลูก
เมื่อยบ่แม่
อ่อนซ้อนหิเมียก็เฮ็ดแม่ล่ะเอ้ยชีวิตหมอลำก็จังซี่ล่ะผู้ลางคนว่าโอ้ยแม่เฒ่านวลนางเป็นเทิงหมอลำ
โอ้
เอามาโยนเบิ่งเปิ้นเปิ้น
เป็นเฮ็ดเทิงหน้า
ฮะ
มาโยนเบิ่ง
พะนะ
เปิ้นมาโยนเบิ่งเอา
อ่ะโยนเบิ่งลูกโยนเบิ่ง
อืม
อาโยนมึง
มันสิ
เอามาโยนเบิ่งมานี่เบิ่งนี่สิถือให้เอา
โยน สิโยนยากอยู่บ่โยนเขาซื่อนี่
นี่ เอาบัดนี้เบิ่งเท้าเปิ้นเด้อบัดนี้เด้อ
โยนไปได้บ่
ใส่ล่ะมันคือบ่เห็นหูปคน
เออโยนไปเลย
เออเอา
โยนไปไหนโยนไปจังซี่นี่บ่
นั่นได้บ่
โอ้มันลงมันลงเลยตัวนี้ไหมเอาขึ้นมวนแต่เบิ่งเบิ่งใหม่กันนะ
<laughs>
เอาเฮ็ดเฮ็ดมันหลายกระแบงออกเอ้เอาไป
ม่วนบ่ เอาม่วนก็เฮ็ดได้ไหม
โอ้
เบิดจุกเรารู้มันสิใหญ่หลายบ่
เอาน้อยๆบ่แม่
คันม่วนก็มาอยู่นำแม่พี่
โทษแม่น ม่อนกับมามาเฮ็ด
แม่
เออ
ซอยนี่นี่
มีลูกสาวบ่ครับ
โอ้ยมีลูกมีเต่าไตหยัง
เออ
ไม่อยากพากดอก
ก็ฟังแต่ว่าอยู่ผู้เดียวในเปียง
เอาโอ้
อืมเอานี่จับไว้
มันมันเอามันลงดินอยู่บ่เนี่ย
จับไว้ เอาลง
ลงลูกลงลง
เดี๋ยวผมโยนก่อน
เนี่ยเราว่าลงแม่แม่รับประกัน
รับประกัน
เอาเร็ว
เดี๋ยว
จับไว้อ้ายนี่
กำลังมวนมา
หูบวานไปจังหว่าง หอยเชอรี่กิน
อืม
หอยเชอรี่กินหอยตัวน้อยๆแม่ล่ะ
อันนี้ อันนี้ธรรมดาเขาต้องลงสามแม่นบ่
แม่นแม่นค่ะอันนี้บ่ต้องลงสาบไปโลกกามองโลกเข่ามองมันในใจที่ที่กับคุณละแม่ก็โยนมากมื้อนั้น
เจ้าคือเฮ็ดเป็นวุฒิ
นั่นนี่ข่อยนี่
นั่นล่ะโอ้เก่งมากมาย
ว่า
โอ้
เลย
นี่ข่อยเจ้าเฮ็ดแม่
เก่งเก่งเก่ง
เอากูแผนบ่นี่กูแผนลองเบิ่ง กูแผน
เกิดมาบ่เคยเฮ็ดนาจักเที่ย
เอาลองมึงหล่าลองมึงกินมันกินละแซ่บแซ่บแม่นบ่ลูก อันนี้บ่มีขี้ดินแม่ดำจักบาทเพิ่น
เออแต่ลำบากเนาะ แต่ร้อน
นั่น
โอ้ยลูก
อ่ะมันบ่ลอยบ่
นั่นบ่ลอยนี่นี่เห็นบ่นั่น
บ่
นั่น สบายเลยนั่น
ว่าน่ะโอ้
สบายอีหยัง สบายบ่ตั้ง
คันเราปักเอานี่เป็นจั่งใดครับแม่
มานานแล้ว
โอ้มันนานแล้ว
นั่นนั่นล่ะนั่น
โยนเอาซาตีมันจังบ่เมื่อยแม่นบ่แม่
นั่น
มันบ่เมื่อยโลกขี้ต้มตัวลูกละ
โอ้ ปักปักเอามันนานแล้วว่าติ
โยนไปเลย
อ้าวเจ้าเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแต่หั่น
กูแผน
นี่เบิ่งตัวอย่างเขานี่